สุทธีบุญพรมหนุ่มวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างกราบขอขมาต่อหน้าศพนางสาวอภัสราโตเดชหญิงสาวที่ตัวเองข่มขืนและฆ่าท่ามกลางบรรดาญาติเพื่อนพี่น้องรวมกว่าสามร้อยคนขณะไหว้ศพแม่ผู้ตายไม่สามารถถอดกลั้นความโกรธแค้นที่มีได้ ชาวบ้านยังตะโกนสาปแช่งดังทั่วลานศาลาสิบวัดบึงทองหลางและพยายามจะเข้ามารุมประชาทัณฑ์เพียงไม่ถึงห้านาทีตำรวจจึงรีบควบคุมตัวนายสุธีออกจากวัดทันทีตำรวจกองร้อยควบคุมฝูงชนกว่าสองร้อยนายจึงต้องดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างรัดกุม นางบังเอิญบัวทองแม่ผู้ตายพร้อมอโหสิกรรมให้เมื่อเห็นผู้ต้องหากราบขอขมาลูกสาวเพราะเป็นสิ่งเดียวที่ทำได้ และจะไม่ติดใจเอาความแล้วเพราะถือว่าสุธีต้องเข้าไปชดใช้กรรมในคุก
ต้องขอขมาน้องเขาด้วย ตอนนี้มันก็คงสบายใจขึ้นเยอะ เพราะว่า มันได้มาขอขมาแล้วอ่ะมันก็ไปตกนรกบอกไม่ อยากจะให้เขาประหารชีวิตมันไปเลย ไม่งั้นก็ติดคุกตลอดชีวิต ไม่ให้อภัยโทษอะไรเงี้ย
ทีมข่าวห้าหน้าหนึ่งลงพื้นที่สำรวจเส้นทางซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่งจุดเกิดเหตุพบว่าซอยนี้สามารถทะลุเข้าออกได้หลายเส้นทางโดยเฉพาะบริเวณซอยโพแก้วสามแยกสิบสามจุดที่นายสุธีฉุดนางสาวอภัสรามาข่มขืนเป็นจุดทางแยกที่สามารถเชื่อมต่อไปถนนเกษตรนวมินทร์และลาดพร้าวแปดสิบเจ็ดได้ซึ่งทางจะค่อนข้างเปี่ยวและเป็นพื้นที่รกร้าง
สภาพแวดล้อมจุดบริเวณซอยโพแก้วสามแยกสิบสามค่ะเป็นจุดที่นางสาวอภัสราโตเดชถูกข่มขืนนั้นจะเห็นได้ว่าเป็นจุดซอยเปลี่ยวค่ะตั้งแต่ต้นทางจนถึงกลางซอยนะคะก็จะมีเสาไฟส่องสว่างประมาณ ห้าถึงหก ต้นเท่านั้นค่ะส่วนกลางซอยตั้งแต่ท้ายซอยนะคะจะเห็นได้ว่าไม่มีจุดเสาไฟในการส่องสว่างยามกลางคืนค่ะ
ย่านบริเวณนี้จึงเป็นจุดที่เหมาะสมที่สุดที่ผู้ต้องหาตัดสินใจเลือกใช้เป็นสถานที่ข่มขืนก่อนฆ่านางสาวอภัสราวัย ยี่สิบ ปี
เพราะว่าแฟนผมขับรถไม่เป็น ยังไงก็ต้องใช้มอไซค์วินครับเพราะว่ามันรวดเร็วแล้วมันก็สะดวกด้วย คือผมก็คิดว่าแฟนผมก็คงเชื่อใจแล้วไว้ใจอะ เลยต้องแบบเราใช้บริการเขาอะแต่ผมไม่ได้โทษว่าต้องเป็นทุกคนนะมันอยู่ที่ตัวคนครับ
ขณะที่ชาวบ้านย่านนี้บอกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดอันตรายที่ไม่ค่อยมีรถยนต์ทั่วไปพลุกพล่านเพราะซอยเป็นพื้นที่ป่ารกมีบ้านพักอาศัยเพียงไม่กี่หลังและอยู่ห่างกันแม้จุดเกิดเหตุจะติดกับแคมป์คนงานก่อสร้างแต่ทุกคืนจะมีวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างวิ่งเข้าออกรับส่งคนประจำจึงไม่เป็นที่สงสัยในคืนนั้น
มากครับ เปลี่ยวเปลี่ยวมากครับเพราะว่ามันไม่ค่อยมีไฟอะครับไฟก็มีเนี่ยตามดวงเนี่ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้สว่างเท่าไหร่ฮะ ตกดึกมันก็เงียบเหมือนเนี่ยคนเข้าเข้าไปนอนเร็วครับ
เหตุการณ์สะเทือนขวัญครั้งนี้ถือเป็นความไม่ปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน นายกรัฐมนตรีกำชับให้หาแนวทางป้องกันเหตุอาชญากรรมโดยด่วน ด้วยการติดตั้งไฟทางส่องสว่างในยามกลางคืนสำหรับพื้นที่เปี่ยวให้มากขึ้น ชัยชนะพันธ์เบญจานุกรถ่ายภาพ อนุสรายินดีสุขข่าวห้าหน้าหนึ่งรายงาน